โอ้ไฮอยู่กับ Sweet Candy Channel กับ เอ่อ อะไรวะ
ยูทูบเบอร์
เออ YouTube Tycoon นะจ๊ะ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ มันเอา YouTube Tycoon เว้ย
แกบ้านสีอะไรเนี่ย
ซื้ออะไรไปวะ ซื้ออะไรไปวะ
ฮะ
ยังไม่รู้ตัวเลย ฉันอยู่บ้าน
มานี่มานี่มาบ้านฉันหน่อย
ยังไม่มา และฉันก็ได้ไทคูน YouTube สีดำสุดวิบวับวิบวับวิบวับ
ลงมา ลงมาวีบวีลงมาซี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 ลงมาซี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 ไม่งั้นฉันจะเข้าปน
เข้าไปดิ
โอเคฉันเออว้าวจะลงไปหาป้ากันเหรอลงไปทำอะไร
มาซื้อของข้างล่างให้เสร็จ
ลงไปดูดูดูอดีเฮ้แล้วแกไม่ไปสมัครสมาชิกที่นี่เหรอ
เช่าฉันสมัครไปแล้วนะ
ไปเหยียบสิโอเคชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างมีอีก
โอ้ ขอบคุณที่เตือนนะตังมีฉันยังไม่ได้แปะมันเลย
แปะยัง แปะยัง ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งสองอันเลยแหละ
จะบอกว่าเรามาอยู่กับกับตั้ง อี พี ห้าแล้วนะ
แต่
เออ แกทำให้ฉันติดบรรยากาศไอเตง
ขอขอโทษแล้วกันที่ลบ อี พี สี่ออกไป
อ่าเพราะ อี พี สี่มาตรวจแล้วสรุปไม่มีเสียง
เราไปตรวจกันมา
อย่านั่งงมอยู่ตรงนี้เลย ไปดีกว่า
มาบ้านฉันเร็วจะเปิดประตู
บ้านเธอเหรอ ไปเอาเสื้อก่อนนะ
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ไปเอาเสื้อก่อน
ฉันเอาเสื้อไม่ได้เพราะฉันมาในร่างหุ่นยนต์
ไอ้กาก
ชอบเลยอยากให้เธอไปคุยไปคุยกับอยากให้เธอไปคุย
เสื้อสีดำติดไฟด้วย
อยากให้เธอไปคุยไปคุยกับข้าวก่อน
เอ๊ะ
อยาก
ทำไมฉันไม่ได้เป็นไทคูนสีขาวนะ ขอโทษที่ลืมแต่งตัวเดิม เมื่อกี้เพิ่งไปอัดทิฟฟานี่มายูมิกันมา
อยากให้เธอไปคุยไป
ฉันก็เลยแต่งตัวแบบทิฟฟานี่มายูมิ บางคนน่าจะไม่รู้จักแล้วล่ะ
ฉันก็ อยากให้เธอไปคุยไปคุยกับข้าวก่อน
คิดว่าบางคนน่าจะไม่รู้จักแล้วเพราะว่าทิฟฟานี่มายูมินี่เก่ามาก
อ่ะเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา อ่ะพาเพื่อนเข้ามาก่อน
เคยดังแต่มันไม่ดังแล้ว
เฮ้ยมานี่มาเร็วเปิดประตูแล้ว
เฮ้ยฉันจะเหยียบหัวเธอเหมือนทุกอี
เฮ้ย
พีอย่าเหยียบบนหัวฉัน
ฉัน ฉัน
นั่นไม่เยี่ยมเลยนะ
ฉันเปิดประตูแล้วนี่
สีเหลืองเหรอ ไปดีกว่า มีคนเข้าไปในบ้านต้นไม้เนี่ย
ออนมาปล่อยให้มันเข้าเองแหละ
หน้าเหมือนซูทาร์ที่เราไปอัดมาด่านที่แล้วเลย
ก็ใจลงมันเนี่ยไอ้สุดท้าย
ลงดิ
อ่ะปีนบ้าน
จะบอกว่าซูทาร์เนี่ยอัดรวมกับทิฟฟานี่เลยไม่ใช่เหรอ
อ่ะไปดูกัน
เพราะในเพราะในตอนนั้นซูทาร์อยู่กับทิฟฟานี่
อ่ะไปดูกันเร็วขึ้นไปดูบ้านเร็ว
ฉันจะ อาร์ ไอ พีก่อนไหม
บ้านฉันมีกี่ชั้น
หนึ่งร้อย
เดี๋ยวลืมเปิดลืมเปิดด้วยไปละเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ฉันของโง่ตายดีกว่า
ทำไมถึงถึง ตึงตึง
ห้องนี้มีอะไรเธอได้มาฟาร์มเพิ่มหรือยังล่ะ
นี่ไง อ๋อเดี๋ยวเปิดให้ดู
ห้องนี้พี่เมย์ดิ
อ่ะไอ้เพื่อนเอง
<laughs> เพื่อนโง่ห้องนี้เธอได้ฟาร์มเพิ่มหรือยัง เกือบแล้ว อยากให้เธอซื้ออันนี้ฉันดูจังเลย
มันก็เป็นแค่ถ้วยงงๆ
<laughs> ซื้ออันนี้ฉันดูหน่อยแตง
เอาอีกแล้ว
แตงเม
มันก็เป็นแค่ถ้วยงงๆ
ไม่ใช่ช่วยโล โลแดง
แอะตายกว่าแอะ
เย้ นี่คือสระเก้าล้านที่เราเคยสั่งให้ตังเมซื้อ
ยำยำ และฉันก็ได้ซื้อ
น่ารักจริงๆยังกับอ่างจากุโช
จากกุชชี่
กุชิเบล
ยังกาอ่างปายุทธี
บอกแล้วไม่เล่นการเมือง
หลักเล่นหลักเล่น อ่าง ปลา ปลาโลมาวิ่ง
อีผี นี่คือโฮโลแกรมโง่ๆ
ด่านปลาโลมาบิน
ฉันลงไปว่ายน้ำเล่นดีกว่า
หรือว่าช่องแกบินนั่นเอง เฮ้ยลงไปทำอะไรวะ
ยาฮ
แกูวาร์ปได้
กลับบ้านละ
โอเคคุณเกียนว่ะไป ไปด้วยจ้า เย่
เอ๊ะ ฮิวมี
เปิดประตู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 เปิด
สีดำแบบนี้แหละ เบิดปะตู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 กะแล้วต้องเล่นมุกนี้ตูเล่นเองนี่ว้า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 
ในวงไม่เอาการเมือง เงียบกริบเลยนะ
อย่าเชื่อใจคนอย่างตู
ไม่ไหนบอกไม่เอาการเมือง
อย่าเชื่อใจคนอย่างตู
มา ไหนบอกไม่เอาการเมือง
ให้มันได้อย่างการเมืองสิ
ไหนบอกไม่เอาการเมืองไง
แกไม่เอาแต่ฉันเอา
ไม่ ช่องเราบินแน่ไม่ไม่ไม่ เสียงอะไรวะ
อาร์ ไอ พี วันนี้เราก็จะมาอัดกันสั้นๆนี่เราต้องปิดคลิปแล้วเนี่ย
สิบนาทีเองอ่ะ
นี่นี่ยี่สิบนาทีแล้ว
ไอเวนไม่น่าใช่ยี่สิบนาทีเสียงเตือนมาแล้วกิ้งกิ้ง
ยี่สิบนาทีแต่มันจะขึ้นแค่ห้า
ยี่สิบนาทีมาม่าสุกพอดี
อื่นแล้วมั้ง
มาม่าอืด ไม่ใช่แค่อืดแล้วตอนนั้นอะ
อะไร
เน่าด้วย
มาม่าเน่า หวัดดีไอ้ไฟที่เข้าไปตายในร้านเพื่อนฉัน
ทั้งมุกกิห้าและ ห้า
ฉันว่าก็ชอบสีฟ้า
ใช่
ฉันหมายถึงเพื่อน
ใช่
อ่ะไปสู่สุคตินะเพื่อนรัก
บายเพื่อนเพื่อน
เอ เอฟ เค ป่ะวะนะ
เอ้ยเพื่อนไปสู่สุคติเพื่อน <laughs> เปลี่ยนสีพื้นบ้าน <laughs> มันมาเปลี่ยนสีพื้นบ้าน
เพื่อน เอ เอฟ เค
เอ้ยเปลี่ยนสีดำเปลี่ยนสีดำสีดำดำ
ชมพู
ดำดำดำเขาอยู่ไหมคะ มามาเปิดประตูหน่อยอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
เพื่อนก็งงเลยนะ
อยู่ไหมครับ
เพื่อนโคตรโง่โอ้
ว้าว
มันซื้อผนังเพิ่มแต่ฉันยังยืนอยู่บนผนังมันอยู่เลย
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ในบ้านมันฉันเข้าในบ้านมันได้ไงรู้ไหม ประตูยังไม่ซื้อ บอล
เปิดประตูหลังไว้เหรอ
ลมโลลิบลับลิบลับ เอ้ยให้เข้ากับธีม ที่มันดีกว่าสีแดงไป เบลดลมลม
ไปแอบเปลี่ยนประตูบ้านมันแป๊บ
เปลี่ยนประตูบ้านใคร
เปลี่ยนสีบ้านเพื่อนเล่น
เปลี่ยนสีบ้านใคร ปวดขี้ละไหม
ใครวะ
ปวดขี้ไหมปวดขี้ไหม ปวดขี้ไหม
ได้สีส้ม
สีส้ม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 
เอาสีดำไปเพื่อความชัวร์ว่ามันจะไม่ชอบ
เดี๋ยวมา
ไปไหน
ห้องน้ำค่ะ
ไปจ้า เมื่อตั้งมีไปเข้าห้องน้ำเราก็อัดคนเดียว อัดคนเดียวจนกว่าคลิปจบ โทษทั้งตั้งมี เสียใจจริงๆที่เธอควายเพียงนี้ เอิ่มฉันว่าฉันวาร์ปกลับบ้านดีกว่าไหม ภารกิจป่วนบ้านใครบางคนเล่น โอ้ไม่นะ โอ้ทำไมป่วนหน้าบ้านไว้นี่ <laughs> แผนชั่วแผนชั่ว โอ้ไม่นะ แผนชั่ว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  ชั่วสุดๆชั่วสุดๆหยุดไม่อยู่ ชั่วสุดๆหยุดไม่อยู่กูไม่กลับอีผีเอ้ย เฮ้ยฉันตายฉันมาแก้มันไม่ได้ รู้ละ เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย จะเข้าไปหา
ไม่กดเปิดเองเหรอเวน
เมื่อกี้ฉันกดเปิดแล้ว
แล้วทำไม
ไม่ติด เอ้ยไปแกล้งใครบางคนในบ้านดีกว่าปะ
ค่ะ
ใครใครใครก็ได้
ใคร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 
ไอตัวนี้เราขึ้นไปถึงบ้านมันปะเนี่ย
ใคร ไอ้ไอ้บ้านคนนี้ไงบ้านที่แต่งตัวมันโมแต่ก่อนอะ
นี่ไง
ว่าสิ
อาร์ ไอ พีแน่แก
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
สีฟ้า
สีเทาไปสีเทา
ไฮ
เอ้ยไปสีเทาเร็ว
ทำไม
สีเทา
สีฟ้าเปิดเหรอ
นี่ไง
บ้านตูอีผีเอ้ยบ้านตูสีดำไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
โอเค
โอ้โหประตูเปิดด้วยวิน
ฉันรู้ว่าแกสีอะไรเป็นสีเป็นสีแดงไปซะฉันกลับบ้านละ
เยี่ยม เอา เราต้อง เรารู้ไหมทำไมต้องปีนข้างบน รู้ไหมทำไม
ทำไม
ดูสิ
แต่แกอยู่ไหนวะ
ดูสิเกิดอะไรขึ้น ดูสิ
โอ้ไฮโอเคขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นานไปแล้วนะ
ดีแล้ว หลวงเพ่สิบนาทีนะหลวงเพ่
ก็นี่เก้านาทีแล้วปิดก่อนเลย
อืมไม่ใจเย็น
โอเคเราขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้
ใจเย็นบอกสิบนาทีสิบนาทีไม่กล้าไปฟัง
เดกับกับ
กับธุรกิจร้อยล้าน
สถานที่สตูแสนสวยของเรา
ที่ฉันอุตส่าห์เปิดบ้านไว้นั่นแหละ
โอเค ฉันปิดคลิปละบายสิบนาทีพอดี